สบายดีสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เคารพรัก ยินดีกับสู่ช่องบ่าวลาวไทบ้านอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวลาวไทบ้านก็สิเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามบน สถานีสะพานตากสินเนาะเพื่อนๆ สถานีรถไฟ BTS เนาะเพื่อน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในรอบสองเนาะที่บ่าวลาวเลยสิมานั่งเก็บภาพ บรรยากาศความสวยงามบนสถานีสะพานตากสิน BTS เนาะเพื่อน ซึ่งนั่งทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้งเนาะที่ได้มาเที่ยวในจุดนี้เนาะ เก็บภาพความสวยงามบน สถานี BTS พญา สะพานตากสินให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะว่ามีความสวยงามส่ำใด กดติดตาม กดกระดิ่งมานี่ และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บรรยากาศวิวตรงจุดนี้เนาะสวยงามสุดๆแล้ว บนสถานี BTS สะพานตากสิน บรรยากาศมุมนี้สวยงามครับเพื่อนๆ นี่บ่าวลาวอันนี้เป็นครั้งแรกของบ่าวลาว ในบริเวณจุดนี้เนาะเก็บภาพความสวยงามบนสถานีนี้ให้เพื่อนเบิ่ง เป้าหมายบ่าวลาวก็สิไปที่สถานี BTS บางหว้าเนาะเพื่อน ก่อนจะเข้าไปเบิ่งก็อย่าลืมให้กำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเพื่อน เพื่อสิเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวในการทำคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะ อันนี้บ่าวลาวก็สิเดินทางด้วยรถ BTS สายนี้เนาะเพื่อนเนาะ และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่บ่าวลาวเลือกนั่งรถไฟ BTS สะพานตากสินเนาะเพราะว่าตรงจุดนี้มันจะมีผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ซึ่งวิวตรงจุดนี้ สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาดูสวยงามหลายเนาะเพื่อนเนาะ ซึ่ง แต่ละ ฝั่ง สายเส้นทางที่ไปนี้มีการสร้าง ตึกอย่างสวยงามอลังการเนาะเพื่อนเนาะ ดูแล้วสวยงามมากๆเลย และตรงจุดนี้ที่เพื่อนได้เห็นก็คือสถานีรถไฟฟ้าสายสีทอง ซึ่งเป็นระบบรถไฟไร้คนขับนอนเพื่อนเนาะ สายแรกของประเทศไทยเนาะที่นำเข้าจากประเทศจีน ซึ่งตรงจุดนี้ก็คือสถานีกรุงธนบุรีนอนเพื่อนเนาะ เดี๋ยวบ่าวลาวมีโอกาสรอบหน้าบ่าวลาวจะถ่ายบรรยากาศตรงจุดนี้ให้เพื่อนได้ชมเนาะ ระหว่างเส้นทางที่ไปสถานี รถไฟ BTS บางหว้านอนเพื่อน ตรงจุดนี้สองฝั่ง เส้นทางตรงจุดนี้มีการสร้างตึก คอนโดอย่างสวยงามอลังการนอนเพื่อนเนาะสองฝั่งเลย ซึ่งแต่ละจุดก็มีการเชื่อมต่อหลายๆ สถานีนอนเพื่อนเนาะ อันนี้ก็สิ เก็บภาพความสวยงามให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะ มุมสูงในเมืองหลวงว่ามีความสวยงามส่ำใด บ่าวลาวก็ เดินทางมาฮอดสถานี รถไฟฟ้า BTS บางหว้าเนาะเพื่อนเนาะอยู่ที่สถานี บริเวณด้านนี้สวยงามครับเพื่อนมาทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้งเนาะเพื่อนเนาะบริเวณจุดนี้ บ่าวลาวก็สิเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามจุดนี้ให้เพื่อนเบิ่งที่เนาะเพื่อนเนาะ อยู่สถานีบางหว้าเนาะ BTS สวยงามหลายเพื่อนในบริเวณจุดนี้เนาะเพื่อนเนาะ โอเคเนาะเพื่อนสำหรับคลิปในบรรยากาศมื้อนี้บ่าวลาวก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเพื่อนเนาะฝากเพื่อนๆที่เข้ามาก็อย่าลืมให้กำลังใจเนาะกดไลค์ กดแชร์เนาะกด Subscribe เด้อเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวในการทำคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะโอเคพบกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวลาวขอกล่าวคำว่าสบายดี